ไปเลาะเบิ่งพี่น้องว่ามีหยังขายแน่เนาะ คนก็บ่ค่อยหลายไปได้เด้มื้อนี้ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงกันเบิดสุผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ในนภา ชาแนล เนาะโดยมาพบมาพ้อกันกับแม่ในนภามื้อนี้ก็อยู่พี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ที่บ้านโคกใหญ่เนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต บ้านใกล้เคียงกันกับบ้านของแม่ในนภานี่แหละเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้อง เบิดสุขุสุคนเลาะตลาดนัดนำกันพี่น้องเอ้ยตลาดนัดในหมู่บ้านเนี่ยเนาะ เลาะเบิ่งว่ามีหยังขายแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้ก็มา <laughs> มาสิสวยๆแหน่จักหน่อย คนก็บ่หลายปานใดแน่แล้วเนาะ โดยปะไปเลาะนำกันพี่น้องเอ้ยหนึ่งสอง สามพัน นี่ก็หมักหมู โอ้สามหน่วยสิบ ร้านขาย ผลไม้มีร้านหนึ่งเนาะ ส่วนร้านนั้นก็หมักหมู
ป่าคนหาได้ เออ ไอ้มาแดก
หอมเตะดังกุ้มเนาะ
เออ
<laughs>
อันนี้หลาย
มันก็ได้หมักเล่นใหญ่แท้
เล่นใหญ่
จะปลูกเองบ่
ปลูกเอง
ซื้อเมื่อมื้อนั้นยังบ่เบิดจำสิซื้ออีกอยู่
ตรงหน้าพันกับมันใหญ่ขนาด
บ่ค่อยมีหมู่อันกินเด้ตำตำหุงเบิดไว้ดอก สะออนเด้
อืม
บางหันเด้ สองลูกสามลูกห้าพันเนาะ บัดนี้เต็มถุงยาง
อืม ยามยามมันถือหลาย
เพิ่นก็ปลูกเป็นคือมุกเข้าใจอีหลีเนาะ เลาะเบิ่งก่อน
เทื่อไปกินได้หลาย เทื่อละหาบกระพังได้สองเทื่อ นั่งแล้ว หน้าเราค้ำ ย่างเอามาดิ
ตามกัน <laughs>
มาขอบใจขอบใจ ไปชื่อคนบ่มีได้กิน
นะ
เจ็ดสิบห้า ไปชื่อชิ้นหมูนี่ มัดสองพันสามมัดห้า
เลาะกัน
ซื้อผักเด้อซื้อผักเด้อมัดสองพันเด้อมึงเล่นได้สองพันกีบเด้อ ห้าพันสามมัดนะ ยังเท่าไรแบบ
<laughs>
เอาเงินให้ยา
หมักสลีหรือหมักสะร้อยอันนี้นะ เห็นหมากมันน้อยคิดว่าหมักสะร้อย
พันพันพันมันน้อย
คือน้อยคือผู้ขายใช่ปะ คนขายก็ชื่อน้อยเนาะ <laughs> เออได้เฮ็ดบางผ้าบางขายมันนี่ติ
ไปเฮ็ดนางฟ้ามาขายซื้อนะแม่
บ่ได้กินแต่เหิงจักแม่นโลเท่าใดบ่
โลสามสิบ
เออ
โอ้โล
เฮ็ดขายโลเท่าไหร่
โลสามสิบ
เอาโลนึง เลือกเองได้บ่ เก็บเองได้บ่
โลสามสิบ เดี๋ยวไปเลาะก่อนเดี๋ยวคันบ่เบิดเดี๋ยวสิวนมาซื้อ <laughs>
นะมาเอาช่วยว่านางไปกิน
มักทั่วฮะ ได้กินอยู่ พอได้กินอยู่ตู้เอ้ย แทนแทนแทน
เป็นฮะ
สบายดีแม่ค้าคนสวยฮะ
สบายดีสบายดีขายปิ้งไก่ก็บ่ได้ขาย
หอมปิ้งไก่อยากข้าวเด้
ขายปิ้งไก่ก็บ่ได้ขาย อยากเข้าก็ซื้อนะแม่
ชื่อก็คือสิยังบ่ได้กินดอกเนาะบัดสิเมื่อก่อน
เพื่อเมื่อที่
เพื่อเมื่อ จะได้สิกินดีดอกเบิดก่อน ไปเลาะกันเด้อ ก็คือขายดีแท้จ้ะสิเบิดได้
เออ ยังเหลือสองไม้
<laughs>
ยังน้อยของมันนะ มันบ่หลายวะมันคนละลาย
เฮ็ดพอขายเบิดเนาะ อ้าเพิ่นหุ่มยังจ้ะนี่แจกฟรีไปจ้ะนี่ โพดโพ โอ้เพิ่นหุ่มข้าวเปียกข้าวเปียกข้าว
อ่าดีดีเนาะ
แล้วยังว่าเกี่ยวเพิ่นแจกฟรีนะ <laughs> ขายดีคัก ตาเอ อ้า
สบายดีฮะ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้ได้ลูกชาย <laughs> ตะ ตะ ตะเอ เอ้ยบ่ได้ขี้องเลยเอ้ย มันนั่งอันนี้แขนไปใช่นี่ บ่ แขนหาย ไป เนาะชื่อ ไก่ย่างตับย่าง หอมเตะดังกุ้มไปหน่อย ขายดีอยู่บ่แม่ค้า ขายดีอยู่บ่มื้อนี้
เรื่อยๆเรื่อยๆ
มาเด็กบ่มื้อบุญน่ะ
เด็กมาบ่บุญนะ แปดโมงก็เอา
อ๋อ
มา
เบิดอยู่บ่แป้งมื้อนะ <laughs>
เออเปิดได้ยังติ๊กหน่อยนึงก็เต็กมามันเป็นคนบาง
ก็ขายดีอยู่เนาะแปดโมงนึง
เออ ตั้งอยู่ชั้นนั่น
คือสิส่งสการมื้อนี้แหละเพราะว่ามื้อนี้วันพฤหัสเนาะ เรา
แล้วเราส่งเจ้าวันนี้นะพนอนประหัดเนาะ
แม่นว่าเราก็อยู่หลายมื้อเลยเด้ น่าสิเป็นมื้อนี้แหละ
ใส่ตู้ตัวไปส่ง
ฮะ
ว้าคำบนส่งมื้อนี้ก็สิไปส่งเราแล้วเนาะ
มื้อนี้แหละแม่นอยู่
เออมื้อนี้แหละจังเบิ่งแล้วนะ
ตั้งแต่วันจันทร์พุ้เจ้ากะ
มันแม่นจักมื้อติเฮ้ย
อือหลายมื้อเลยเด้ ไปเบิ่งแนวกินก่อน
มันดีนะ
บีบชักหน่อยไปเจออันซิงน้อย
ตายนะแม่เขาเอา ขนมงามแท้
เอ้ามันไทยบ่มาบ่ลูกอยู่ผู้เดียวบ่านี่ติดเลยสิงหน่อยมันไปมือน้ำลางพี่
สองเทื่อบ่ปะ
ขนมยังเลย
บ่ เบิดเลยเนาะ
อันบ่เบิด
ใช่ยังไง
ใส่ตัน
ไปตัดบ่
ขนมเด้อเบิ่งเด้อเจ๊
อันเท่าไหร่
ขายเอามาพี่เด้อ
นี่นี่ขนมอ้ายนี่
โอ้ยแม่ค้าก็ไม่ยังก็อยากขายเนาะ <laughs>
จะแม่จะขาย ขายหลายเนี่ย โอ้แม่มันมาจากตลาด
ขนมมาใครหน่อย
ไปเลือกใช่อีกวะ
ขนมมาใครหน่อย
ได้คนละ
สิพันคือกันว่าตัวนี้ก็ได้
เออเอาไปเถอะสิบพันหมด
ที่พันกับมือนาง
เออ
แม่ก็บ่ปานนั่นดอก
อ้าว
ยันไว้แม่นเลือกอีกนะเลยถาม
อ้าวถุงยาง
เอาไหมนาง
สี่สิบพันเพิ่น
สี่สิบพันบ่
เอาห้าสิบบ่
อ้าวเอาซองเอา
เอาสองบ่เอาแล้ว
เออ
หาทางเข้าซื้อกันพี่น้องเอ้ย
เอาแล้ว
โอ้โอ้
ห้าสิบพัน
ชื่อยังไง
ก็ได้
สบายดีคนรอ
สบายดีไหมลูกสบายดีว่ะ
หากระตื่นนอนบ่คือหน้าบึ้งแค่นี้
ตื่นแล้วก็มา
อุ้ยอ่อนช้อนเด้
ขอบใจจ้า
ไปสวนมันนั่นรู้ว่านี่ฮอดรถลอยเถื่อลม
ของภายนอกสามสิบแปดพัน
ลูกไผเกาะตอนนี้ลูกไผเกาะ
ลูกไอ้วิ่ง
เออ
ยิ้มไหมยิ้มรอรอไหม
ยิ้มเนาะ
นี่จักอ่านจักตอนเด้
ยิ้มหวานเนาะ
หวานไหม
ได้ได้แต่ก่อนก็ได้
<laughs> เป็นตายิกคัก
อืม
กินถ่าด้วยต้นกะ
เฮ้ย น้องต้นกล้ายิ้มหาว่าต้นกล้านี่
จ้า
<laughs> ต้นกล้า
เออ
ต้นกล้าคือสิบ่เมื่อยแล้ว
เออ แม่เรียกไง
ไม่เท่า
<laughs> แม่แน่เอวเดี้ยงเลย
เออ
หนึ่งสองสามสิบแปดพันเฮ้ย
แม่เรียก
อืม เป็นอะไร
นะเฮ้ย
สิบแปดพัน
แปดพันจ้าแม่จ๋า
เฮ้ยแต่เฮ้ยลูก
รวมหมดเลย
เมาแต่แนมนั่นทางหลุม
จะเป็นยังนะ
<laughs>
เฮ้ยนี่ให้
ดื้อสาเขาเลยนะ
มันจังมันจังนานเถ่ายังจังนานเถ่า
คันว่าพริก
จากหนุ่มเนี่ยบ่
เห็นว่าเขาออกพรนวงศ์อ่ะ
อันนี้สามสิบแปด
ทางห้องน้องนั่งออกไวๆว่าของนานเถ่าว่าของห้อง
บวก
อืม
เจ้น่ะป้าโต
บวกสิบแปด
<laughs>
เป็นเมื่อยกับบ่ลุกว่ะ
บวกเก้าเอ็ด
เอาหยังก็เมื่อกินนี่
เป็นเจ็ดสิบเจ็ดพัน
ได้ว่าสิเอาหยังกัน
คิดยากยากกับแนวกินนะ
น้องไก่ด้วย
อามอาปลาทูสิบพันนี่ลูกหล่ะ
โอ้ยข่อยชื่อเมื่อมื้อนั้นก็ยังบ่ทันเบิด
แม่หมอ
เอาลายๆเนี่ย
ขายได้อันเนื้อเศษนี่จ้ะ
สิบ เจ็ดสิบห้ายิง
เจ็ดสิบห้าบ่
เอาเบิ่งให้แม่นะแม่ขึ้นมาเลย
ซิมตัวนี้บ่
เงินข่อยนะเจ้าเล่ห์เลยเนี่ย
เดี๋ยวให้เพิ่นแตะหัวให้
ป๊าดเด้อแตะกับควบ
เจ็ดสิบเจ็ดได้ดอกขึ้นเนาะ
สองสี่
ทำงานเงินกัน
หกแปดเจ็ดสิบเจ็ดทอน
เออเพิ่นขายมัน
งาม
สามพัน
อืม
งามซำใดก็บ่อยู่นะเนาะ
มันขายมันใช่ไหม
มาอยู่ อยู่กับมาอยู่
เอ้าว่าฉันได้พักกันหัวกันหัวขายมันไปสิ
ของแนวเงินบ่มีเจ้าวะ
เองเองบ่มีมันบ่ได้สินนงก็หัวละมึง <laughs> เองไปเฮ็ดน้ำหมู่ก็ใช่ว่ายันเองขายมัน
เลือกเบิ่งเนื้อเศษกันมา
เบิ่งไม่เสร็จมันน่ะ
เขาได้เจ้าจ้างอันนั้นน่ะ
สองมื้อเฮ้ยเนี่ยหัวแพงแพงก็ยาในปากซี่เขาได้ปีเงิน
งัวบ้านเฮาบ่หรือว่างัวพันธุ์นี่นะ
อันนี้ เงินยังแตนน่ะว่ะเนาะ
พันเลย แม่จะมีว่าพันหนึ่ง
เนี่ยสิมีพันมาจะอ้างเบิ่งให้แม่เลยแม่ นี่น่ะน่ะ
เอ้มาเป็นอย่างที่อยู่นี่ต้น
เบิ่ง
หมู
กล้านี่
ยังหิวนี่แล้วยังหิวขนมเดี๋ยวนี้
เนาะนี่เนาะ
อันนี้มันงัวพันธุ์เหรอวะ
งัวพันธุ์น่ะแซ่บอยู่ได้มือย่อยแม่น่ะตากแห้งน่ะ
เฮาสิเอามันๆเมื่อแกงใส่ขี้เหล็ก
อันนี้ก็
จริง
อืม
แต่ว่าขี้เหล็กก็ยังบ่ได้เก็บเลย
แม่จากโลหมูนี่แม่
ก็ได้หลายแท้ลูก ว่าอาว่าหาสิบบ่มีว่าจ้ะ
ห้าสิบบ่
เย็นมือเด้อ
มันงามให้
จ้าจ้าอันนี้มันซ้ำตู้เย็นห้าปากเอาก่อน
เดี๋ยวครึ่งโลพอแล้ว
คือกัน
ห้าสิบนะแม่
อันน้องไก่ซื้อเมื่อมื้อนั้นก็ยังกินบ่ได้เบิด
เอาเลย
เอาชิ้น ห้าสิบแม่เอ้ย
อืม เอาใส่อ่อนให้ตู้เป็นนาง
ยังเอานะเก็บมาพอมันคือซื่อๆได้นี่
<laughs>
มึงว่าที่
แต่ว่า
ปลาหมึก
เอาซ้ำนี่เลยเนาะ
อือฮึ
คือสิมาฮอดดอกติครึ่งโลเด้
มื้อนั้น
ยังให้
อาติดเบิ่งดู
เอา
ให้เติมอีกบ่นี่
เอาเอาหกสิบเลยใช่สับไป
หันเด้
ยังคนรอ
ว่าสิเอาเงินน้อยให้เรา
แม่
<laughs>
เนี่ยเราจะได้เงินทอน
ของเจ้าน่ะซี่กับซี่แล้วแหละ
คันว่าอ้ายคนหล่อนี่ไผก็มักเด้เนาะ
อืม
อืมเราให้ให้
รอเนาะ
มันมีสูตรเนาะ
สิบ่มักย่องแม่คนงามผมไปซื้อหลายแล้ว
เออ
จากอันจากหาสิบห้าเอาหกสิบเลยว่าซั่น
เออ <laughs> มาต้องทอน
ที่ห้าที่ห้าเอาไปเอา
เออตะกี้หาสิบห้าก็บ่อยากเอา
โครงไก่ขายแล้วนะ
ปาดมาอีกแล้วพุ่นน่ะ
ที่ไปคอยหกสิบนี่คอย
อืมไม่ก็
เอาสิบแล้วนะ
เอ็นแน่เนาะ
หาเงินกับเงินใหญ่ให้
เรียบร้อย
กับบ่ถึงขั้นว่าเอ็นน่ะนะ
เงินงามได้
เออ
บ่แม่นเอ็นนะตัวนั้น
เอออันนี้
บ่แม่นเอ็นบ่
น่ะเนื้อ
เป็นเนื้อเศษ
มีเนื้อพร้อมบ่
เจ้าอยากได้ที่นี่
ขายในโล
เอ็นนะเอามาวางนำเดี๋ยวมันขายยาก
นะเจ้าโอ้ยยังบ่เข้ามาเอาเก้านี่
หกเจ็ดแปด
ขายโล
เยอะ
แปดปลาย
ได้ไหนนี่
เจ็ดสิบห้า
ลองเบิ่งเนาะ
อ๋อตัวนี้งามๆเลย
ห้าคูณแปด
แต่เมื่อส่งเก้ากันนางนะ
มาใหม่ดิ
สิบโต
แม่เมื่อส่งเก้า
อันนี้บ่
ปลายมันนี่ด้วยด้วยโตปลายมันนี่เติม
เอออันนี้หกสิบ
อืมโอเค
โอเค
เดินนั่งสิพี่
ยังเอาไปตอนหนึ่ง
แม่ค้าอันนี้เพิ่นบ่ได้มาครึ่งเด้
มันกายได้เลยเอ็งก็เติมไปเดี๋ยวตอนหนึ่งได้ได้เติม
เอามีแต่เอาเป๊ะแล้วติ
ว่าหยอก
จ้า
ปลาหมึกได้ค่ะโลนะ
เสือดเอาโดยโดยโดย
เป็นหมูอันนี้เพิ่นห้าสิบ
เบิ้งเลย
เสียเอา
เอาเอาเอา
บ่ฮู้สิกินหยังก็ได้อันเนื้อเศษนี่แหละมื้อย่าง
นี่นะเอาตื้มได้บ่ขาย
มียังขายเป็นหนัง ขายติดหนังจ้า
เอายังเพิ่ม
อ่ะ สี่สิบพันกีบ
ขอบใจได้ยิงเด้อ
สามสิบห้า
โดย
แม่นรถเจ็ดสิบห้าขายติดหนังคันปอกนองปอกหนังอันนี้สามสิบแปดพัน
โอเคพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือ เบิดแล้วเนาะสุดแล้วอันนี้ก็คือเฮาเลาะกลับบัดนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อเนาะไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า ขอขอบคุญขอบคุณขอบใจเบิดทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของแม่ในนภาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า